สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะมื้อนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมซีนอยหุ้นดาวโจนส์ VIP คืนวันที่ 14 เดือน 11 2564 แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะแนวทางมีเขามีรุดป้าปนกันไปเนาะก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจ้ะผลวันที่ 13ฮานอยมัดรวม4น้อยฮานอยมัดรวม4น้อยน้อยเฉพาะกิจ023 กับ 63 023 เข้าเด่นเนาะจ้ะเด่น0เนาะเด่น 023 หลุดเนาะจ้ะ2มาในตารางวันเนาะ63 63กับบ่มีกับหลุดไปเนาะจ้ะน้อยพิเศษ 697 กับ 80 697กับหลุดเนาะจ้ะส่วน 80 เข้าเด่น0เนาะเด่น0วิ่งรูดมาตัวเจาะเนาะจะได้ 08 ตรงๆเนาะอ๋อ 08บ่ตรงเนาะจ้ะได้ตัวกลับเนาะขอโทษขออภัยเนาะจ้ะปกติ 230 เข้าเด่น0วิ่งรูด ตัวเจาะบ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปเนาะ ส่วน 65 65กับบ่มีเนาะจ้ะกะหลุดไปเนาะ5มาในตารางวัน8ก็มาในตารางวันเนาะจ้ะ ส่วน VIP เนาะ VIP 630 กับ 67 เข้าเด่น0วิ่งรูดอีกรอบเนาะจ้ะส่วนตัวเจาะเอากับบ่มาอีกเนาะจ้ะเนาะก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ67 67กะหลุดเนาะจ้ะสรุป5น้อยมัดรวม4น้อยเนาะเข้าน้อยพิเศษ 80 ได้ 08 ตัวเน้นตัวกลับเนาะจ้ะ เด่น0วิ่งรูดนี่มาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจได้วิ่งเนาะจ้ะน้อยพิเศษได้ 80 เนาะน้อยปกติ 30 VIP 30ถ้ารูด0วิ่ง0เนาะจ้ะ ก็ยินดีนำเนาะจ้าที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวมสีน้อยเนาะเข้าไปคู่หนึงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าส่วนเด่นนี่มาทุกรอบเนาะจ้ะเนาะ ผลดาวโจนส์เนาะจ้ะผลดาวโจนส์ VIP เนาะผลที่ออก 799 กับ 68 799หลุดเนาะจ้ะเข้าตารางวัน7เนาะ68 เข้าเด่น 8 วิ่งรูด มาตัวเจาะเนาะจ้ะตัวเจาะได้ 86 ตัวกลับเนาะ สรุปเนาะจ้าดาวโจนส์ VIP เข้าเด่น 8 วิ่งรูดมา 2 ตัวล่าง 68 ได้ 86 ตัวกลับเนาะจ้า ก็ยินดีนะจ้าเดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะตามต่อของวันที่ 14เนาะจ้าฮานอยมัดรวมก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเลยเนาะจ้า สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำมาจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะ ฮานอยฮานอยมัดรวมสีน้อยให้เด่นที่ 05 วิ่งรูด ส่วนตัวจอก็จะมี 06 02 05 09 เนาะ5ก็จะมี58 51 54 57ส่วนเลขกำลังวัน 40 6 2สามารถจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้าในเลขกำลังวันเนาะส่วนตัวเด่นของดาวโจนส์เนาะจ้าดาวโจนส์ VIP ให้เด่นที่48วิ่งรูดส่วนเลขกำลังวัน5 2 7 9เนาะจับคู่นำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้า3ตัวก็จับได้เนาะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี40 43 47 48 80 81 84 87เนาะ ส่วนตัวเน้น ฮานอยฮานอยเด่น606 60เนาะ50 05 51 15 57 75ส่วนดาวโจนส์43 34 47 74 80 08เนาะ8778เนาะ มักชอบ2แนวทางนี่ก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้านำไปเป็นแนวทางเนาะวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับคู่ให้เน้นให้เนาะถ้ามักในตารางวันเนาะจ้าหรือว่าตัวเด่นก็ถ้ามีตัวที่ถืออกถือใจอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำไปจับใส่ได้เนาะจ้าเนาะ วิเคราะห์พิจารณาเอาจ้าจดไว้เนาะจ้า2ตัวอย่าลืมไปกลับเนาะทุกแนวทางต้องไปกลับนะจ้า สุดท้ายก่อนที่จะออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางต่อไปสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้ามีโชคมีลาภเงินไหลน่องทองไหลมาไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าสวัสดีค่ะ